วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Peach Ruby นะคะ วันนี้จะมาเล่น Crafting and Building นะคะ เย้ เป็นเกมคล้ายๆกับเกม Minecraft นะคะ โอ้ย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 เป็นเกมคล้ายๆกับเกม Minecraft นะคะทุกคน เอามามองหน้าฉันทำไม <laughs> โอ้ย <laughs> เธออย่าบังฉันจ้า วันนี้นะคะจะมาเล่น มันมีหลายเกมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะมาเล่นเกมอะไรกันนะคะ โอเค อันนี้คนนี้เป็นอะไรกัน <laughs> จะสิงร่างฉันอยู่แล้วค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> เธอเป็นใครคะ ก็กดค้างที่หน้าจอนะคะ ในนี้นะคะมี Sky War นะคะ มี Treasure War มี Murder Mystery นะคะ มี Just Build นะคะ เป็นการแข่งกันสร้าง Hide and Seek นะคะ เป็นซ่อนหานะคะ Dead Run เป็นการวิ่งแข่ง Survival Game เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะ วันนี้เราจะไปเล่น Murder Mystery กันนะคะทุกคน ก็ไปกันเลย นี่นะคะสามารถโหลดได้ในแอป Play Store เท่านั้นนะคะ ใน App Store ไม่มีนะคะทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่เอาชีวิตรอดจากฆาตกรนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นฆาตกรเนี่ยเราก็ต้องไล่ฆ่าเขาทุกคนนะคะ นี่เราเป็นคนดีมาหลายตาแล้วนะ เราจะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะคะตอนนี้ คนเป็นคนดีก็ต้องหนีจากฆาตกรให้ได้นะคะ อ้าว ทางตันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไว้ใจเสื้อเหลืองจริงๆ โดนฆ่าเพราะเสื้อเหลืองมาหลายตาแล้วนะคะ อุ๊ย อย่ามาตรงนี้สิ ห้องน้ำนะคะ อาจจะเป็นห้องที่โดนฆ่าบ่อยที่สุดหรือเปล่า เพราะว่ามันมุมอับมากนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฆาตกรยังไม่ฆ่าใครเลยค่ะ ยังเหลือ15คนเหมือนเดิมเลย ฆาตกรหลุดหรือเปล่าคะ เธอแย่งฉันเก็บเหรียญหมดเลยอ่ะ <laughs> ให้ฉันบ้างสิ อุ๊ยนั่นไง เจอแล้วค่ะ เจอฆาตกรแล้วนะคะ ชุดสีขาวนะคะ อุ๊ยตอนแรกเขาก็อยู่กับเราดิ ตอนแรกอะเราอยู่ในห้องน้ำกับเขานะคะ แต่ว่าเขาไม่ฆ่าเรา นี่ แล้วพอดีว่าทนายไปพอดี เอ้ยไม่ใช่ทนาย นายอำเภอนะคะ เข้าไปยิง อันนี้พอดีนะคะ โอเค อีกสักตาแล้วกันเนาะ คือเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้นะคะ เหมือน Minecraft เลยนะ สามารถเอาไปโหลดทดลองเล่นกันได้นะคะ เผื่อแบบใครแบบยังไม่มีตังค์ซื้อเกม Minecraft สามารถโหลดนี้ไปเล่นแก้ขัดก่อนได้นะคะ สามารถเล่นเกมออนไลน์ได้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้จะได้เป็นไหม พออยากให้เป็นนะคะ เพราะว่าข้าไม่เก่งจริง หลบก่อนหลบก่อน เป็นคนดีอีกแล้วอะค่ะ เป็นคนดีอีกแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ คือเริ่มเกมมา sheriff ก็ตายเลยนะคะ อุ้ย มีคนตาย อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เอ้า ทนายตายแล้ว2คน ไม่ใช่ทนาย <laughs> ชอบพูดทนายนะคะ นายอำเภอตายแล้ว2คนนะคะ เริ่มก็จะหาใหม่ เอ้ย ตกใจเสียงอะ ทำไมฆาตกรฆ่าโหดจังอะ อุ๊ย มีคนตายตอนนี้เหรอ อุ๊ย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  อะไรอะ คืออะไร เหลือ9คนแล้วนะคะ เราต้องให้ความหวังกับนายอำเภอนะคะ ว่านายอำเภอจะต้องยิง murder ได้ นายอำเภอตายแล้วค่ะทุกคน นายอำเภอตาย นายอำเภอตายแล้วค่ะ อุ้ยเหลือ7คนเองอะ เอ้า รอดแล้วนะคะ <laughs> มาดูกันซิว่าใครเป็นฮีโร่นะคะ คนนี้เป็นฮีโร่ จะบอกว่า murder โหดมากค่ะ ฆ่าไป7คน โหดมากนะคะ อันนี้คนที่เก็บเหรียญได้เยอะที่สุดนะคะ โอเค เกมนี้สนุกมากค่ะทุกคน ใครอยากมาลองเล่นสามารถมาลองเล่นกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มีหลายๆเซิร์ฟเลยนะคะ ให้เล่นนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ มีสร้างบ้าน แข่งกันสร้าง มีซ่อนแอบนะคะ มีวิ่งแข่งอะไรก็เต็มเลยนะ